อันนี้นะเดี๋ยว เป็นคลาสดี อีกตัวหนึ่งนะฮะ <coughs> เป็น output ที่ใช้ P กับ N นะครับ ค่าไฟก็064ตอนนี้พังมาอยู่นะก็เริ่มต้นเหมือนเดิมก็คือ ตอนนี้คุณทอดตัวเสียที่มันแตกๆออกไปหมดแล้วนะแล้วก็ใส่ R คาเกตคอยไปแล้วต่อไปก็ได้ นะเปลี่ยนซะเลยนะไม่ต้องไปวัด นะก็ทำบ่อยๆมันก็เสียแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปไล่แรงไฟ กันเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ลงมา นานอยู่แล้วนะฮะ นานมากในปี2011แหละนะหลายๆคลิปลงแล้วลงอีกอ่ะเราดูกัน ดูแล้วอีกแล้วกันไม่เป็นไร การทำงานก็ ถ้าใครอยากศึกษาตรงนี้ก็ จะทิศหาเอานะ อันนี้เป็นว่า เราเป็นช่างซ่อม นะ ถ้าจะไฟพังมันก็ต้องมีอะไรปลายทางพังนะเพราะฉะนั้น ปลดปลายทางออกแล้วมาเริ่มตรงนี้ใหม่นะ ทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวทำไดแล้วก็วัดแรงไฟดูรูปคลื่นค่อยใส่เฟสเข้าไป นะทีละหน่อยอ่ะสักครู่นะเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยน ไดก่อนเขามีสกรีนบอกอยู่ที่ปิ้นแล้วนะครับ1023กับ41027นะเขามีสกรีนบอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สักครู่ ตำแหน่งนี้นะได ที่จะเปลี่ยนนะเขามีสกรีนบอกให้พร้อมอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเข้าไปวัดแรงไฟต่ออ่ะสักครู่นะครับ อันนี้นะดูรูปคลื่นนะมันออกแล้วนะผมออนไฟให้แล้ว นะ เราต้องวัดแบบนี้ให้หมดนะ ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้นด้วยนะฮะวัดที่ขาเกต นะ จะต้องได้รูปคลื่นสี่เหลี่ยมสวยงาม นะฮะ เริ่มนี้แล้วเดี๋ยวเรามาใส่เฟสกันก่อนนะฮะเราค่อยมาวัดแรงไฟทีหลังว่าออกมาปกติหรือเปล่า นะครับ มันก็น่าจะ ปกติแล้วละเอาแบบนี้นะเดี๋ยวเราใส่เฟสอย่างเดียวสักครู่ อ่ะอันนี้นะ ปลั๊กไฟเราใส่แล้วแล้วก็ออนไฟนะ ไฟออนแล้วตอนนี้ดูช่วงที่ของเอาพุตนะ ออนปุ๊บก็จะต้องได้ รูปคลื่นสี่เหลี่ยม ทั้ง เกตโลและเกตหานะทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งบวกทั้งลบนะฮะฝั่งนู้นด้วย ตัวนี้ก็ต้องมี นะครับ เมื่อมีอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาเฟสมาใส่นะครับใส่1 2 3 4 4ตัวก่อนใส่ทดลองก่อน นะครับ เดี๋ยวผมดูนะสักครู่ ขณะนี้นะเอาพุทได้ใส่มาแล้วนะอย่างละตัวก่อนฝั่งนู้นด้วย นะเอาใส่มาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเตรียมมาครบแล้วล่ะเดี๋ยวใส่เผื่อใครจะลองฝึกก็ใส่นี้ก่อน ออนไฟนะเราสังเกตไฟติด ไฟติดแล้วลุกขึ้นออกแล้วนะ129นะฮะ ความห่างระหว่างโลอาก็ 19.4 กับ 50.6 นะฮะ โอเคก็ ปกติแล้วแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ไปใส่ปลั๊กไฟให้ครบก่อนแล้วก็ ชุดเอาพุทให้ครบแล้วก็มาจับลูกเครื่องดูสักรอบสุดท้ายนะเป็นการปิดงานนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับสำหรับแนวทางอันนี้เนาะ อันนี้นะภาคไฟใส่ครบหมดแล้วเอาพุทใส่ครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวล้างนิดนึงภาคไฟนี้ก่อนใส่ก็ต้องมีแรงไฟ แล้วก็ลูกคืนให้จะสับเรียบร้อยก่อนนะเหมือนคลิปอื่น ส่วนเอาพุทฝั่งนี้ <coughs> นะ อันนี้เป็น9640นะฮะ เป็นไฟบวกฝั่งนี้640เป็นไฟลบนะฮะ ก่อนใส่เฟสลงไปก็ต้องได้ เกจโลเกจไฮให้ปกติก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยว ออนเครื่อง นะครับ แป๊บนึงออน
ได้ฉันนั้น ก็นั้น
เครื่องทำงานแล้วนะครับโอเคลุกคืนออกแล้ว129นะฮะ ปกติหมดแล้ว นะ ตอนนี้ก็ เหลือแต่ ไปลองเสียงประกอบส่งงานได้นะลองจับตับแตะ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 คืนก็สับปกติอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ทุกอย่าง นิ่งหมดแล้ว นะ
คำว่าฝั่งนี้ได้แก่ อาหูจนเว้นกลางใจ คำว่าฝั่งโน้นได้แก่รูปเสียง
เรียบร้อยหมดแล้วนะทั้งนี้ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวประกอบส่งงานได้เลยนะฮะเพราะว่า รับซ่อมมาแต่ อย่างนี้นะฮะก็ให้ไปดูแนวทางไปยังเหลืออีกบอร์ดหนึ่งเหมือนกันเลยนะลักษณะนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเราจะไปเจออะไรบ้างนะครับยังไม่ต้องอยากรู้ว่าตัวไหนเสียหรือถามอะไรเสีย ทำตามขั้นตอน ซ่อมสำเร็จค่อยว่าทีหลังนะฮะให้ทำตามไปก่อนนะครับเจอกันคลิปอันต่อไปนะครับ